สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม 234บารมีบอนมาแล้วจ้า ฟ้าหลังฝนสวยสดใสเสมอเนาะพี่น้องที่นี่จากเพชรบูรณ์ ฝนตกแรงครับพี่ตกหนักจัดหนักจัดเต็มบ่มือหูมือตา บอนข้างรั้วพี่บอนข้างรั้วไอ้ตู้ริมรั้วเนาะโอ้โหน้ำท่วมเกือบถึงหน้าแข้งดีนะพี่เอาบอนออกมาแล้วเนาะเอามาไว้ช่วงกลางๆเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ต่ำ คือตกแบบว่าไม่ได้ค่อยๆมาพี่มาแบบจากเดียวท่วมเลยโอ้โห ของแท้อัดอั้นมานานเนาะก็เย็นชุ่มฉ่ำกันไปเนาะพี่เนาะเช้านี้เนาะ ก็วันนี้ก็ทำท่าอีกแล้วแต่แดดมาเดี๋ยวทรงแล้วจะเอาช่วงเย็นๆ ชอบมาช่วงตอนบ่ายตอนเย็นนะพี่มืดตึ๊บมาเลยอะ สำหรับวันนี้ก็ค่าจะส่งกันละกันจะส่งไปรษณีย์นะจ๊ะพี่จ๋าด่วนจีไปรษณีย์จ๋าค่าจะส่งมาเหมา50 บาทจาก3ต้นมีส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเด้อ0649310997เบอร์โทร add ไลน์นี้เลยจ้ะเดี๋ยวมีโอเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยสวยๆรับสายเนาะ มาพี่ไม่รีรอรอดีเราจะเริ่มกันเลยเริ่มกันที่ ปีศาจแดงปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงด่างขาวเขียวมิ้นชมพูแดงสวยครบจบในต้นเดียวเลยจ้ะตัวนี้ปีศาจแดง350 บาทกระถาง6นิ้วจ้ะไม้ใหม่ไม้แร่ปีศาจแดงสวยๆกันเลย ลูกไม้เป็นลูกไม้ใบยาวชมพูนะพี่ใบยาวทรงใบหอกตอนนี้เลยเป็นลูกไม้หน้าชมพูสวยหวานก้านใบแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้จ้ะ มี2ต้นในกระถางนะครับนี่เลยปลูกรวมฟอร์มกอแพ็คคู่เนาะ150 บาทจ้ะ ลูกไม้ใบยาว ชมพูจ้ะมีตรงนี้1ต้นเนาะนี่เลยฟอร์มกอแน่นๆ2ต้นในกระถางลูกไม้ใบยาวชมพูต้นที่2จ้ะ150 บาท ดำแดงใบหอกต้นนี้ครับพี่สวยแน่แม่จ๋าดำแดงใบมันเงาครับพี่นี่เลยกิจอสูรครับผม250 บาทเด้อกิจอสูรดำแดง สวยๆไม้ใบหอกเนาะ ไม้ใบหอกสวยๆ นี่เลยฝากไว้ด้วยจ้ะไม้สวยๆอีกหนึ่งต้นน่าเก็บน่าเก็บกิจอสูรครับผม ดำแดงไปแล้วมาเขียวแดงกันต่อครับพี่นี่เลยจากพญาดำรงราชานุภาพพญาดำรงราชานุภาพ100 บาทจ้ากระถาง 5.5 นิ้วนี่เลย เขียวตัดแดงแดงป้ายตัดเขียวพญาดำรงราชานุภาพ150 บาท มากันที่สยามสยามมาต้นนี้แล้วกันครับพี่ต้นนี้สวยจ้ะไปสวยไปลึกสยามนฤมิตสวยสะกิดใจใครบ้างไม่เอ่ยไม้แร่ครับพี่ ดาวค้างฟ้าฉายาดาวค้างฟ้าครับพี่แม่30,000สวยแน่นอนจ้ะ700 บาทครับผมต้นนี้ครับพี่นี่เลยสยามนฤมิตป้ายสวยป้ายลึก นี่เลยสวยแน่แม่จ๋า700 บาทจากกระถาง6นิ้วนะล้นๆครับพี่กระถาง6นิ้วสยามนฤมิตครับผม นี่เลย ด้านนี้เป็น ทองสยามครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรเช่นกันจากทองสยามทองสยามกระถาง6ล้นฟูแล้วจะอัพลง8ได้เลยนะไซส์นี้นะพี่เนาะ หน้าป้ายทองสวยๆทองสยาม350จ้า ข้างกันนี่หนุมานประสานกายโอ้โหใบใหม่ สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกแล้วยังยูเทิร์นรถกลับมาบอกว่าสุดจัดหันแน่150 บาทครับพี่ สวยขนาดนี้ป้ายจัดขนาดนี้ <laughs> กระถาง 5.5 นิ้วจะหนุมานประสานกายครับพี่นี่เลย150 บาทจ้า มากันที่ทางด้านนี้ปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรนี่เลยป้ายแดงสวยๆแจ่มๆปราสาทเพชรกระถาง 5.5 นิ้วจ้ะนี่เลยปราสาทเพชร300 บาทครับผมปราสาทเพชรต้นที่1เนาะต้นที่1ปราสาทเพชรต้นที่1จ้ะปราสาทเพชร ต้นที่2ครับผมต้นที่2 300 บาทกระถาง 5.5 นิ้วเช่นกันจ้ะ ปราสาทเพชรต้นที่2แล้วก็ ต้นไหนดีต้นนี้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 ครับพี่ปราสาทเพชร ต้นที่3จ้ะป้ายสวยเช่นกันปราสาทเพชรต้นที่3กระถาง 5.5 นิ้ว300 บาทนี่เลย ป้ายแดงสวยๆแจ่มๆครับพี่ปราสาทเพชร ต้นที่3จากต้นนี้ ด้านในชมพูกับแดงครับพี่ใบชมพูนี่คือ นาลีบุรพานะครับผมแล้วก็แดงๆนี่เลย ป้ายตัดเขียวครับพี่นางรักสดเนาะฟอร์มกอแพ็คคู่ครับพี่นาลีบุรพากับนางรักสดปลูกอยู่ด้วยกันกระถาง6นิ้ว100 บาทจ้ะ กระถางนี้ นาลีและนางราก ใบหอกด่างม่วงใบหอกด่างม่วงนี่เลยจ้าโอ้ยแดดมาแล้วใบหอกด่างม่วงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่โฟกัสก่อนใบหอกด่างม่วงครับพี่เท้าทองอินจ้ะใบหอกด่างม่วงเท้าทองอินกระถาง6นิ้วด่างสวยๆเลยด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้350 บาทครับผมเท้าทองอินกระถาง6นิ้วใบหอกด่างม่วงหน้าเก็บ ฝุดๆหรือใครอยากได้ด่างน้อยกว่านี้นะพี่เอาลดความด่างลงมานิดหน่อยต้นนี้เป็นเท้าทองอินต้นที่1แล้วกันครับพี่350 บาทอันนี้ เท้าทองอิน ต้นที่2จะใบหอกด่างม่วงเท้าทองอินต้นที่2เนาะ เทวีสุริยาหน้าสวยหวานฉ่ำครับต้นนี้ครับพี่นี่เลยเทวี สุริยากระถาง6นิ้วนะครับผมกระถาง6นิ้วจริงๆเขามีใบล่างอยู่พี่มีใบออกมาช่วงนี้อยู่แต่ว่าน้องทิ้งใบไปผมก็เลย เด็ดทิ้งเหลือแบบว่า2ใบสวยฉ่ำๆไว้ตรงนี้จากเทวีสุริยา200 บาทครับผมกระถาง6นิ้วใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเทวีสุริยา นี่เลย2ใบแต่สวยจัดต้นนี้ครับพี่ต้นนี้มี2ต้นคู่เลยฟอร์มกอในกระถางเริ่มกับสีสวยมาแล้วครับพี่อุสามณี2ต้นคู่ ในกระถางนะครับผม300 บาทจากกระถาง6นิ้วเริ่มกัดเม็ดสีสวยมาแล้วมี2ต้นคู่ ในกระถางอุสามณี สวยๆ2ต้นคู่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอครับพี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอเนาะอันนี้เนาะ ลงกระถาง8กระถาง10ต้นใหญ่ ได้สบายสบายด้านในใบหอกไม้ใหม่กันหน่อยจ้ะสบายแพรครับผมด่างชมพูสวยหวานฉ่ำครับพี่จ๋า สบายแพรสบายแพรนี่เลยครับผม 350 บาทครับพี่สบายแพรใบหอกนี่เลยด่างชมพู สวยหวานฉ่ำนี่ใบหอกสบายแพรแม่ใหม่แม่แลฝากด้วยนะครับผมกระถาง6นิ้วจ้ะ350 บาท ลิ้นมังกรไฟบอนกาแพ็คคู่นะครับผมลิ้นมังกรไฟ150 บาทจ้าลิ้นมังกรไฟ แล้วก็มีด้านในเป็นอสงไขยแพ็คคู่ฟอร์มกอนะครับพี่จ๋ามี2ต้นในกระถางเด้ออสงไขย100 บาทกระถาง6นิ้ว นี่เลยฟอร์มแตะกระถาง6แล้ว100 บาทจ้ะ100อสงไขยฟอร์มกอแพ็คคู่ ต้นนี้ปราสาททองผ่าแผงนะจ๊ะพี่จ๋ารอชื่ออยู่ยังไม่รู้จะชื่ออะไร เป็นปราสาททองผ่าแผงนะพี่พื้นใบเขียวเนาะป้ายแดงพื้นใบเขียวป้ายแดงจากปราสาททอง ผ่าแผง250 บาทจ้ะ250ปราสาททองผ่าแผงพื้นใบเขียวป้ายแดงต้นที่1เนาะเลือกเลยแล้วกันครับพี่นี่เลยรุ่นแรกครับผมปราสาททอง ผ่าแผงพื้นใบเขียวป้ายแดงต้นที่2จ้า250 บาทแดงแดงเข้มเข้มแจ่มแจ่ม ด้านในมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับผมต้นนี้กระถาง6นิ้วเอาไป100 บาทจ้ะพี่จ๋ามณีหน้าแผง นี่เลย100 บาท เพชรพระนครเพชรพระนครด่างครับพี่เพชรพระนครต้นนี้กระถาง6นิ้วหลอดไม้ด่างครับผมหลอดไม้ด่างสวยออกมาเลยเพชรพระนคร150 บาทจ้ากระถาง6นิ้วหลอดใหม่รับรองสวยแน่แม่จ๋าเพชรพระนครนะครับผม ใบกลมชมพูเป็นลูกไม้นะพี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับผมต้นนี้ลูกไม้ ใบกลมชมพูด่างปลาคาร์ฟหวานๆแบบนี้จ้ะนี่เลย หน้าหวานๆฉ่ำๆใบกลม ด่างปลาคาร์ฟชมพูนะจ๊ะ150 บาทจ้ะใบกลมแบบว่าน่ารักอ้วนตะมุตะมิมากต้นนี้ครับพี่นี่ลูกไม้ผ่า ใบกลมชมพูเนาะ150 บาทกระถาง6นิ้วล้นๆครับผม พญาดำรงนี่เลยขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมพี่ตาต้นนี้พญาดำรงราชานุภาพต้นที่2จ้ะต้นที่2นี่เลยกระถาง6นิ้ว100 บาทจ้ะพญาดำรงราชานุภาพ ต้นที่2น้ำเมืองนนท์กระถาง6นิ้วหน้าสวยหวานฉ่ำครับพี่ตัวนี้หน้าด่างชมพูเนาะหน้าเมืองนนท์หน้าด่างชมพูตัวนี้100 บาทจ้ะ100 บาทณเมืองนนท์หน้าด่างชมพูกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วเนาะ100 บาทด้านในดาราดาราจ้ะดารานพรัตน์หน้าป้ายสวยๆแบบนี้ไซส์6นิ้วครับพี่กำลังเลี้ยงเลย150จ้า150 บาทเนาะดารานพรัตน์150มาทางด้านนี้เป็นเพชรจอมทองจากกระถาง6สวยร้นเพชรจอมทอง100เช่นกันครับพี่ๆ100เช่นกันเพชรจอมทองกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วเนาะ6นิ้ว ต้นนี้ชินบัญชรชินบัญชรอันนี้กัดชมพูเช่นกันจ้ะพี่จ๋าชินบัญชร100 บาทเช่นกันจากกระถาง6 นิ้วเริ่มกัดหน้าชมพูมาแล้วชินบัญชรชินบัญชร ไม้ป้ายสวยๆครับพี่ป้ายชมพูนะพี่พื้นใบเขียวเนาะป้ายชมพูเม็ดแดงต้นนี้ชื่อว่านิยามรักจ้ะนิยามรัก ไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคมบอนสี เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกระถาง6 นิ้วนิยามรักต้นนี้250 บาทจ้ะ250กระถาง6 นิ้วนิยามรักไม้ใหม่ไม้แรงตลาด ไม้จำนวนยังน้อยนะพี่ในตลาดเนาะนิยามรักต้นนี้ สวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้ะ พรานทะเลไม้กัดสีคล้ายๆกับทรงสายพระเนตรแต่อันนี้จะกัดออกชมพูนะพี่กัดทั้งใบชมพูสวยมากพรานทะเล200จ้ากระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วพรานทะเลพรานทะเล ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่จ้ะ สีเลิกงามเอ้ย สีเลิกงามเฉยเดี๋ยวบังเกิดเกล้าบังเกิดเกล้าโอ้มองแงะไปทางมุมตู้ไม่เห็นสีเลิกงามเป็นสีเลิกงามเฉยครับพี่อ่ะบังเกิดเกล้าบังเกิดเกล้าครับพี่เนี่ย reset กันใหม่บังเกิดเกล้าป้ายสวยๆใบตึงๆครับพี่ลูกของสยามนฤมิตครับพี่เนาะบังเกิดเกล้า350 บาทจ้าหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้อ้วนตุบอ้วนตุบป้ายสวยๆกระถาง6 นิ้ว นี่จ้ะ บังเกิดเกล้าต้นที่1แล้วกันครับพี่ขึ้นให้เลือกจ้าขึ้นให้เลือกนี่ บังเกิดเกล้าต้นที่2จ้ะ350 บาทกระถาง6 นิ้ว นี่เลย ต้นที่2งามๆไม่แพ้ต้น1ต้น1ก็ไม่แพ้ต้น2หันไปแล้ว มากันที่มุมนี้ครับพี่ไม้ใบหอกทรงพุ่มด่างสวยๆยิ่งโตยิ่งสวยแต่ว่าก็สวยตั้งแต่เล็กแล้วนี่จากกระถาง 5.5 นิ้ว ฟอร์มกำลังเต็มครับพี่นลินทิพย์นลินทิพย์300 บาทจ้ะใบหอกด่าง ฟอร์มทรงพุ่มนะพี่เป็นไม้ที่ไม่สูงไม่โย่งจากใครชอบไม้ไม่สูงไม่โย่งเชิญต้นนี้ครับพี่นรินทิพย์นรินทิพย์นี่เลยจ้า ด้านในเจ้าชายมาวินครับพี่นี่เลย เขียวป้ายแดงตัดกันแบบเข้มเข้มพี่ว่านางรากสดเข้มไหม อันนี้คือคูณ2คูณ3คูณ4เท่าของนางรากสดนะพี่นี่เลยสวยครับพี่เจ้าชายมาวินจ้ะเจ้าชายมาวิน นี่เลย350 บาทครับผมแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแก่ครับพี่แดงแน่แม่จ๋าต้นจริงแดงกว่าในรูปบอกเลยเจ้าชายมาวินป้ายสวยๆครับพี่ฮาร์ปเกินครับเพิ่งเนาะ350 บาทไม้ใหม่ฝากไว้ด้วยจ้า สวยหวานฉ่ำต้นใหญ่ๆต้นนี้ครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยแบบหวาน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 ครับพี่นี่ดูดีมีระดับหันแม่ฟ้าหลวงจ้ะแม่ฟ้าหลวงไซส์ใหญ่เลยกระถาง6เด้อนี่เลยน้องเอียงให้ดูครับพี่นี่เลย เอียงดูหน่อกันดูหน่อดูหน่อดูหน่อต้นใหญ่ต้นใหญ่เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยพี่ นี่จ้ะ แม่ฟ้าหลวง500 บาทครับผมต้นใหญ่ต้นโตเอาไปวางปึ้งสวยเลยอัพกระถาง10 15 18ได้สบายๆตอนนี้กระถาง6นี่ไม่พออยู่แล้วจ้ะต้นใหญ่ล้นสวยมากแม่ฟ้าหลวง500 บาทแม่พันธุ์แบ่งแม่พันธุ์ไปเลยจ้านี่เลยงามๆงามๆจ้ะ ต้นนี้หน้าเข้มๆครับพี่แดดดีช่วงนี้บอกเลยว่าสวยเข้มปัดหน้าออกม่วงเลยเนาะต้นนี้จากเมืองนครชุมเมืองนครชุม สวยๆแบบนี้ต้นใหญ่ใบดกด้วยนี่ครับเมืองนครชุมนี่ใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องค้ำนะไม่ต้องทำไม้ค้ำเลยผมบอกเลยไม้ต้นนี้เมืองนครชุมน่าเลี้ยงมากครับพี่200 บาทจ้ะ หน้าออกด่างแบบว่าออกม่วงเลยเพราะว่า แดดแรงจัดนะพี่ช่วงนี้เนาะเมืองไทยร้อนๆ บอนต้นนี้ชอบจากเมืองนครชุม200 บาทสวยๆงามๆกันเลยจ้าด้านในบอนสีตับราศีจากราศีมีนราศีมีน อันนี้คือหน้าดั้งเดิม original เลยนะพี่เนาะหน้าด่างชมพูจ้ะถ้าหน้าเพียงเขาจะออกเป็นพื้นใบเขียวแล้วก็ด่างขาวเนาะอันนี้ดั้งเดิม original นี่จ้ะใบใหม่ล่าสุดด่างสวยๆเลยราศีมีนตับราศีครับพี่250 บาทจ้ะ ตับราศีราศีมีนราศีมีน ด้านในฟอร์มกอแพ็คคู่มีพรเจ้าสัวกับนางรากสดกระถาง6 นิ้วครับพี่ปลูกอยู่ด้วยกันนางรากสดกับพรเจ้าสัว100 บาทจ้ะ100 บาทต้นนี้ฟอร์มกอแพ็คคู่ ราคาดีราคางามคือเก่าหันร้าเดี๋ยวไปดูทางมุมนู้นอีกนิดนึงครับพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนเนาะผมเปิดมุมฝั่งเดียว มา เหมือนเห็นอะไรงามๆตรงนี้นี่เลยครับพี่ ซับพูนผลครับพี่ซับพูนผลนี่จะสวยแน่แม่จ๋าอารามเทเรตำลึงแห่เรตะลึงมีต้นน้อยๆด้วยอันนี้ไม่ใช่หน่อนะครับพี่ผมปลูกไว้ด้วยกันต้นเนี้ยผมน่าจะจิ้มไว้ 2-3 ต้นเนี่ยกระถางเนี้ย2 3หรืออาจจะ4ต้นเพราะว่า มันเหลือ เป็น ชิ้นผ่าชุดสุดท้ายของพอร์ตนะพี่ก็เลยปลูกรวมไปเลยทีเดียวน่าจะประมาณสัก3-4 ต้นนี่แหละแต่มีต้นเนี้ยมางามสุดเลยอันนี้ถือว่า เป็นผลพลอยได้เป็นของแถมไปแล้วกันครับพี่ <laughs> นี่เลยแบ่งต้นนี้งามๆครับพี่ซับพูนผลซับพูนผลต้นนี้จะ สวยมาก250 บาทครับผมกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว สวยจิ้มจิ้มสวยจริงๆรอดใหม่มาแล้วจ้ะ ซับพูนผลสุดจัดเลยต้นนี้ครับพี่สุดจัดสุดจัด แล้วก็มีดาราอันนี้จะออก แผงนะพี่เนาะ ออกเป็นป้ายเขียวออกเป็นป้ายเขียว ออกเป็นป้ายเขียวหน่อยนี่ดารานพรัตน์ หน้าออกป้ายแผงๆ200 บาทจ้ะ ออกป้ายเขียวไม่ใช่เลกาซี่นะพี่เลกาซี่เขาจะเขียวเข้มปัดอย่างนี้อันนี้คือออกแผงเฉยๆออกแผงคือผ่ามาจากดาราปกติแหละนี่จะออกแผงเป็นป้ายเขียวหน่อย200 บาทจ้ะใครชอบไม้ หน้านี้เนาะดาราหน้านี้ ออกแผงๆนี่200 บาทดารานพรัตน์กระถาง6 นิ้วจากต้นนี้ ทับทิมทองทับทิมทองครับพี่ต้นนี้เลยใหญ่ๆหน้าด่างสวย100 บาทจ้าทับทิมทองทับทิมทอง100 บาทงามๆคือเก่าหันระ เทพสายรุ้งหน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่ต้นนี้150 บาทจากเทพสายรุ้งฮาฟครึ่งฮาฟครึ่ง เทพสายรุ้งหน้าหวานฉ่ำๆและมณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับ ดูหลอดใหม่หน่อย ขออนุญาตดูหลอดใหม่โอ้ แจ่มสุดๆครับพี่หลอดใหม่นี่เลยด่างแจ่มสวยสุดๆต้นนี้เดี๋ยวกลางมานะนี่เลยครับพี่ทะแยงแงงข้างครับผม <laughs> ขึ้นมุมนี้ขึ้นมุมนี้หารชาติมุมนี้พอดีเลยเต็มฟอร์มพอดีครับพี่มณีล้อมเพชร หน้าแผงต้นนี้เนาะกระถาง6 นิ้วเราขอ150 บาทครับพี่150ต้นนี้ ใบนี่กลางบอกเลยว่าสวยสะพรั่งมาก150 บาทมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นนี้กระถาง6 นิ้วครับผม สนใจต้นไหนนะครับพี่กินกลางได้เลย0649310997เบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะ234บารมีบอนบอนสีสวยๆตบกของแท้ฝากไว้ด้วยจ้า ฝากไว้ในช่องฟีดฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังพี่ฝากกดติดตามให้น้องในเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า